สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย วันนี้คุณตาพามาชมต้นไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ อีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาอัปเดต ต้นมังกรคาบแก้ว นี่คุณตาวิถีไทย เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนมันมีทางนี้เยอะ ต้นนี้มีคุณลักษณะพิเศษอะไรคุณตาวิถีไทย คุณลักษณะพิเศษของเขาก็คือหนึ่งความสวยงามของดอกนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่ ดอกสวยงาม เวลาสะท้อนแสงนี่ปะแห้งพิลึกนี่เห็นบ่ท่านผู้ชม กิ่งนี้นี่แห้งพิลึกนี่กิ่งนี่ข้างนอกนี่ดูแล้วก็ให้รู้สึกสดชื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะสวยงามเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เวลาที่ปลูกไว้ โบราณเพื่อนบอกว่า ต้นไม้ใบหญ้าต้นไม้มงคลที่กำลังจะผลิดอกออกใบนี่ ถือว่ากำลังจะมีโชคแม่นบอกท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนี่มันเครือมันมาถึงนี่ อันนี้ดอกมันเหี่ยวแล้วท่านผู้ชมเนาะเหี่ยวแล้วอันนี้เหี่ยว แสดงว่ามันหักหน้ามันหัก พอมันแก่ตัวไปมันก็จะกลายเป็นสีม่วงเห็นไหมเนี่ยกลายเป็นสีม่วงแล้วก็เหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลา แต่พอออกมาใหม่ๆนี่มันก็จะสวย นี่เอ้ยเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ไหมคุณตาวิถีไทย มังกรคาบแก้วนี่แม่นครับเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เวลาที่คุณครูนะ คุณครูยกเอาเข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงศิลปะ นักเรียนเมื่อนี้ครูสิให้พวกเธอวาด และระบายสี ต้นมังกรคาบแก้ว สวยๆงามๆนะ หยิบเอากระดาษดินสอขึ้นมาว่าซั่นนักเรียนนี่มักชั่วโมงนี่บ่มีขาดนะชั่วโมงนี่มาเต็มห้อง <laughs> มาเต็มห้อง ในระดับมหาลัย อาจารย์เพิ่นบอกว่า นิสิตนักศึกษาในชั่วโมงหน้านะ อาจารย์จะให้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นมังกรคาบแก้วมา เอาประวัติความเป็นมาของต้นมังกรคาบแก้วนี่ไปหามาหนูเป็นต้นไม้ของประเทศไหนของประเทศไทยหรือเปล่า หรือของต่างประเทศนะ ถ้าหากว่าเป็นของต่างประเทศนี่ เป็นของประเทศใดกันแน่เนาะและถ้าหากว่าเป็นของต่างประเทศนี่มีชื่อว่าอะไร แล้วใครนำเข้ามาในประเทศไทย แล้วตั้งชื่อว่ามังกรคาบแก้ว ไปหาประวัติมา คุณสมบัติของเขามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเป็นไม้ฟอกอากาศนะ เป็นไม้ประดับสวยงามไม้มงคล เป็นไม้เศรษฐกิจ เวลาเพาะปลูกขยายพันธุ์ออกมานี่ สามารถขายได้ คุณตาวิถีไทยก็ซื้อมาได้ ที่แรกนี่ต้นน้อยๆนะ ต้นเล็กๆ แต่ทีนี้พอปลูกไปปลูกไปมันใหญ่ขึ้นนะ เจริญเติบโตขึ้น แต่ทีนี้นี่คุณตาวิถีไทยยังบ่ทันได้หา มา ว่า จะทำอย่างไร จึงจะ เพาะชำปักชำเนาะบางทีก็เอามาตอนหาไอ้กาบมะพร้าวนี่มาห่อใส่ มาปอกปอกปอกแล้วก็มาห่อใส่ พอมันเกิดรากแล้วก็เอาตัดเอาไปปักชำเนาะท่านผู้ชม นิสิตนักศึกษาค้นคว้ามาทำงานวิจัย ต้นมังกรคาบแก้วนี่ได้ข้อมูลมาแล้วก็มา present หน้าห้อง คุณครูอาจารย์เว้านะ มา present หน้าห้อง เพื่อที่จะได้ให้คะแนน เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ คุณครู อาจารย์ หรือว่า ห้างร้านบริษัท ห้างร้านบริษัทนี่เอาต้นมังกรคาบแก้วนี่มา แล้วก็มา แจกในงานต่างๆบ่ว่าสิเป็นงานบุญงานดอง งานแต่งงานนะ เอามามอบ ให้กับลูกค้าหรือว่ามอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงาน อีกแล้วโฆษกพิธีกรเพิ่นนะมาประกาศอยู่หน้าเวทีฮัลโหล test ฮัลโหล test เพิ่นว่า <laughs> test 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 ไม่เป็นเอ็กโคอีกนะ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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  หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญมารับต้นไม้มงคลคนละต้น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 มาสั่น <laughs> เสียงเอ็กโคนะ คุณยาย FC ของพิธีกรรูปหล่อย่างเด้งมานะ คุณยายขอสองต้นนะจ๊ะพ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อมาสั่น คุณยายจะเอาไปปลูกมันสวยมองเห็นไกลๆมันเด่น มันปะทะเข้าสายตาของคุณยายมันสวยงามมากมาสั่น เอาเลยยายเอาเลย <laughs> ป้าทิโทมื่อนี่คุณตาวิถีไทย มังกรคาบแก้วต้นนี้นี่ต้นพุ่มใหญ่ๆนะ สวยงามแต่ถ้าหากว่าตอน หรือว่าเฮ็ดแบบไอ้ ไม่หยังก็เขาเรียกว่า ตอนกิ่งนี่ มัน ขยายพันธุ์หลายๆเอาไปขายนะ ได้เงินเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจสามารถสร้างรายได้นะ สร้างรายได้ได้เลยโอ้ได้การได้การเดี๋ยว เมื่อใด ว่างๆคุณตาวิถีไทยสิหาวิธีมา สิเข้าไปเบิ่งเนาะว่ามียูทูบเบอร์ท่านใดที่ตัดตอนกิ่งนี่ เพื่อที่สิขยายพันธุ์ต้นมังกรคาบแก้วคุณตาวิถีไทยสิเข้าไปศึกษาแล้วก็มาเห็ดต้นอันนี้เอาไปขายได้ท่านผู้ชมเลยเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมหุ่งเมื่อหนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ มังกรคาบแก้วไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ และ ไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม